บ่กินจักที ตัวใหญ่ๆ บอกอะไรเด้ บ่ได้ให้น้อยเด้ เพิ่นน่ะจ่มว่าข้อยให้หลาย อาหารเป็ดอาหารไก่อย่าให้มันหลายเพิ่นว่า ชิบหายเลยตัวเพิ่นว่าถ้าเมียให้อาหารเป็ดอาหารไก่ เวลาล่ะ บรรดาสาวๆ เฮ็ดอึ่งกินอาหารเป็ดอาหารไก่ให้คือกัน จั่งบ่เสียเปรียบ หัวอาหารกับข้าวเปลือก บ่มีหยังหลายก็ให้ส่ำนี้แหล้ว ยามมื้อเช้าก็สับต้นกล้วยกับไอ้ใบตำลึง พู้น ของเพิ่นมาเห็นบ่ได้เดะนี่ว่าเมียให้หัวอาหาร หลายนี่ จ่มตายเดะนี่ ย้านมันบ่อิ่มเนาะ ย้านมันบ่อิ่มก็ให้มันหลายหลายจั่งซี้แหล้ว แต่เจ้าของกินบ่อิ่มก็ยังบ่รู้จักอยู่เนาะ เป็ดไก่ก็สิคือกันหั้นแหละ เพิ่นให้อย่างเดียวเดะนี่ คันเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาทันนี่ เพิ่นสิมาตักออกตักออกเลยเดะนี่ เจ้าของ เจ้าของเป็ดเจ้าของไก่เพิ่นมาทันเพิ่นมาจัดการเอาออกหมดเลยเดะนี่ บ่ทันข้อยดอกข้อยสิจัดการให้มันเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ยถอย อืม อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเคลียร์ติล่ะ โอ้ เขาเทื่อละสองเทื่อละสามสู ตำลึงอ๋อเคลียร์เข้าไป ฟางสอง อือหือเฒ่าแล้วสู้น่ะ เฒ่าแล้วแต่ก็บ่โละ ไข่ดีคือเก่าเห็นบ่ ไข่ดีคือเก่า อาหารกับข้าวเปลือก นะ บ่มีประโยชน์บ่ไข่เลย บ่ทันไข่เลยนี่ สักหน่อย สวย อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บยามใดสิไข่ ฮะ นี่ตัวอ้วนอ้วนแต่ก็บ่ไข่ อืม พักพัก ไปเบิ่งดิว่าไข่บ่ จักหน่วย ตัวใดไข่แน่นี่ อืม มีอยู่สาม อืม โอ้เด่นหน้ามวนแท้เนาะ คุณเป็ดเล่นน้ำ โอ้ยเป็นตะมวนแท้สูจะมันสูเล่นคัก โอ้ สะออนแท้ โอ้ยมวนขนาด โอ้ยเป็นได้เล่นน้ำ ม่วนหลาย สาวๆอารมณ์ดีค่ะได้เล่นน้ำบัดนี้ นั่นละลงเข้าไปสู่ <laughs> ไผ อยากเข้าไปหาเป็ดซั่นบ่ ม่วนกบ เด้อ ม่วนแท้ <laughs> ม่วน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  เป็นคนเหลือใจเป็ดบัด เห็นเป็ดเล่นน้ำก็เหลือใจเป็ดแล้ว เบิ่ง เกษตรผสมผสานบ่ ปลูกทั้งเขียวปลูกทั้งม่วงใส่กัน ม่วงก็กินบ่ทันจนเป็นดอกเอาเขียวมาปลูกแซมไว้ ม่วงงามอะหลายแล้วบ่ถอนทิ้งว่ามันงาม คะน้า คะน้าก็ได้ตัดกิน นี่ใส่ปุ๋ยกำลังเขียวขึ้น ผักชีลาว เก็บกินอยู่นี่ ผักบุ้งนี่ก็เด็ดไปผัด เด็ดไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ไปต้มใส่มาม่า ผักบุ้ง บักฮุ่ง พูนบักฮุ่ง บักนาว นี่ก็บักฮุ่ง นี่ก็บักนาว นี่ก็บักเขือมาปลูกไว้ สี่ห้าต้นพอได้กินกิน ปลูกหลายๆกินบ่เบิดดอก บักฮุ่ง บักฮุ่งเอามาหว่าน ใบกระพงกะเพรา นี่หว่านผักกาดคั้นส้มให้เพิ่น หว่านให้แหน่หว่านให้แหน่ แล้วมางมหว่าน ขย้อนฝนตกใส่ เบิ่งผักชีนี่ก็หว่านหลายโพดกินบ่ทัน เป็นลำเนาะ พู้นบักพริกปลูกไว้หลังกำแพงพู้น เขียวตึ๊บ เอาขี้ไก่กวดขี้ไก่ขี้หยังมาใส่ มีแต่ผักตัว อืม ผักก็ปลูกแต่ผักแนวเจ้าของมักซั้นเด้ แนวเจ้าของบ่มักเพิ่นก็บ่ปลูกเด้อ บักพริก หลายอยู่ทางพู้นข้างๆพู้น พู้นมีฮอดสตรอเบอรี่ตัว มีทั้งไทยมีทั้งฝรั่งผสมกัน หอมเปรย์ก็มี กำลังขอเขาเจ้ามาปลูก นั่นน่ะ บ่ได้กวดขี้ไก่มาใส่เพิ่นเอาไปใส่แต่แนวอื่น สลัด สีเขียวก็มีสีม่วงก็มีกินก็กินจนบ่ทันได้เก็บให้เขาเจ้า เก็บแจกเพิ่น ว่านเพิ่นไปไอ้เฮ็ดงานนำกันเพิ่นมาส่งกันเพิ่นก็ ถอนให้ถอนให้กันพุ่น ถอนให้เป็นหอบ ทั้งผักชีทั้งผักหอม พุ่น นี่ก็ผักชีคือกัน ขึ้นชงขึ้นชายนี่แต้มไว้ บ่ได้ซื้อตลาดดอกซื้อตลาดแพงได้น้อยๆ นี่ก็ผักชีคือกันผักชีห่อบักใหญ่แล้วว่าเอามาหว่านเบิด ต้นหอมผักชี มีทุกอย่างให้เลือกสรรพุ่นนะเอา ฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ผักชีไอ้ก็เลยงามงามต้นหอม ใบกระพงกะเพรา ไม่ได้ซื้อเก็บในสวนเจ้าของนี่ล่ะกิน บักฮุ่งกำลังเอามาปลูก สั่งเมื่อวานตั้งแต่พระเจ้าสามหำพุ่น สิ่งเสพติดก็มี กระทุ่งกระท่อม ต้นส้ม พุ่นนะ เพิ่นเอาตะไคร้มาปลูกอยู่แต่ยามหึง ล้อมรั้วใหม่ กินแต่ผักในสวนนี่ล่ะบ่ค่อยได้ซื้อดอก บักนุ่งบักนาวก็พอได้เก็บกินอยู่ บักหุ่งก็สิพอตำแล้ว สรรหาแนวมาปลูก นี่ สะออนแต่ผักอันสีม่วงบ่ได้ว่าผักเด้นี่มันเป็นดอกไม้ <laughs> เขาเจ้าว่ามันเป็นดอกไม้นั่นคือ ดอกไม้สีม่วงนี่ถอนถิ่มเด้อเพิ่นว่างามดีเพิ่นว่า ผู้ใดมาเห็นก็ว่าอย่าถอนถิ่มเด้องามดี นี่ก็พริก ปลูกพริกปลูกหยัง บ่ค่อยว่าง ผัวข่อย โอ้ย แนมไกลๆแล้วว่างามเพิ่นเขาเจ้าแล้วว่าบ่ให้เอาออกว่ะ ดอกอันนี้ สลัดม่วงนี่แหมแล้วบ่ฮู้จักกินบ่แม่นบ่ฮู้จักกินดอก ไอ้ มันกินบ่ทัน ก็ปลูกสีเขียวแซมใส่อีก แฮ่งสิกินทันบาดนี่ กินบ่ทันคือเก่า กำลังงาม กินเบิดบ่ผักอยู่นี่ กินบ่เบิดกินบ่เบิด